นี่เลย สัจธรรมสิ่งมีชีวิต บ่ว่าจะเป็นคน บ่ว่าจะเป็นพืช บ่ว่าจะเป็นสัตว์ก็น่าจะคล้ายๆกันนะ สีเหลืองอร่ามไปทั่วทุ่ง ดอกฟันสิงโต ตอนนี้กลายเป็นสีขาว เจอลมแรงๆมาแบบ อื้อหือ ปลิวแบบไปตามบ้าน ไปตามไอ้ที่มันเป็นหน้าต่าง หรือว่าตามที่มันเป็นขอบกระจกอะ ฝนตกใหม่ๆจั่งซี้ แล้วก็มีแดดออกอะ มีแดดออก แล้วก็ปลิวบาดเนี่ย เต็มไปหมดเลยอะ ตามรถ ตามอิหยังน่ะ ตามบ้านเฮาอะ ตามประตูหน้าต่างอะ เต็มไปหมดเลยอะ เนี่ย มันเจอลมอะ ลมแฮงๆนี่แบบปลิวไปเลยอะ แล้วปลิวไปตกไสกะปีต่อไปกะแถวนั้นล่ะ เหลืองอร่ามไปทั่วทุ่งคือกัน เยอะ ดอกหนึ่งนี่ประมาณ โอ้ หลายเติบ หลายอยู่เด้ หลายอยู่เด้เนาะ เป็นร้อยๆเลยแหละ เกสร ลมตึงมาบาดเดียวนี่เว้ย หงายทวน เปลี่ยนสีหมดแล้ว สีเหลืองอร่าม ทุ่งทานตะวัน ทุ่งดอกคูณ <laughs> ทุ่งดอกคูณสวีเดน กลายเป็นสีขาวแล้ว นี่เลย